ต้มซี่โครงหมูผักกาดดองวันนี้ มีมะม่วงสุกให้คุณยายน้ำดอกไม้ แต่ไม่ใช่มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะคุณขา มะม่วงอะไรก็ไม่รู้ คุณยายมาแล้วจ้า สวัสดีนะจ๊ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ทานข้าวค่ะ
แหม่นั่งหน้าผากเงาวับ
ทานข้าวพร้อมกันนะคะทุกคนค่ะ พร้อมกับยายนะคะ ต้มผักกาดดองซี่โครงหมู ตักแต่ใบๆให้เนี่ยกันการไม่ได้ตัก ตัวแข็ง มีมะม่วงสุกค่ะคุณขา สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า วันนี้ยายก็กินข้าวสายหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าให้กินตอนเช้าก็บ่นว่าไม่หิวไม่หิว เราก็เลยรอแบบ ให้หิวไง จนแบบนั่งบ่นแล้วว่าหิวข้าวว่ะหิวข้าวว่ะแล้วว่า <laughs> สวัสดีคุณยาย สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้าหนูมิ้นจ๋า สวัสดีเนี่ย เนี่ยทุกคนมะม่วงอะไรก็ไม่รู้ว่าฉันไม่รู้จักอะ
อืมลูกน่ากินนะ
ลูกน่ากิน ลองกินซิว่ามันหวานไหมคุณยาย น่ากินทุกอย่างเลย ขอบคุณค่ะหนูมิ้น ได้เวลาคนดูหิวอีกแล้วจ้า <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะจ๊ะคุณขา เป็นกำลังใจให้คุณยายดอกไม้ คุณยายอายุเก้าสิบสองนะคะ สวัสดีค่ะคุณยายทานข้าวอร่อยน่าอร่อยนะคะ คุณยายเป็นคนพิษณุโลกนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้คิดว่าคนสุโขทัย บางคนก็ว่า <laughs> อร่อยไหมคะยาย
อร่อยจ้า
สวัสดีจ้าคุณยายพี่หนึ่ง สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาเป็นกำลังใจนะจ๊ะ นี่ มีปลาแดดเดียว มีต้มซี่โครงหมู กับผักกาดดอง แข็งไหมยาย สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ เค็มไหมยาย
ไม่เค็ม
สวยเก่งต้องเจ๊แล้วแหละขอบคุณค่ะหนูมิ้นจ๋า เห็นยายแล้วคิดถึงแม่เลยขอบคุณนะคะสำหรับความรู้สึกดีๆนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่นะจ๊ะ เห็นยายแล้วคิดถึงแม่เลย วันนี้ยายบอกหิวข้าวแล้วนะจ๊ะ ตอนเช้าเห็นควักขนมกินไปก่อนไม่ใช่เหรอ เหรอ <laughs> สวัสดียายกับพี่หนึ่งด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายทานเยอะๆนะคะ ทานเยอะๆนะยาย ยายกินข้าวอร่อยก็เพราะว่ามี เอฟ ซี มาคอยให้กำลังใจ กินไปคุยไป บางคนบอกว่าเวลายายกินอย่าเพิ่งไปถามอะไรเดี๋ยวข้าวติดคอ ก็กินข้าวไม่อร่อยอะสิกินไปไม่ได้คุยสวัสดีคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ที่น่ารักและน้องหนึ่งคนดีขอบคุณมากค่ะคุณพี่ขาสวัสดีนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหมยาย
มาก
มาก กินชิ้นซี่โครงบางทีเนี่ยมันหมูมันยุ่ยยุ่ยดี กินสักชิ้น เนี่ย หรือจะเอาไข่ต้ม เอออันนั้นซี่โครงอ่อนนะ สวัสดีค่ะคุณยายพี่หนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ คิดถึงยายไหมไม่เจอยาย <laughs> คนนี้เขาคอยมา มาเตือน ให้ไลน์ อร่อยไหมยาย
อร่อยค่ะ
เจ๊ไม่ไปออกกำลังกายหรอคะวันนี้วันนี้ไม่ได้ไปค่ะ วันนี้ลุกเจียวกากหมูตั้งแต่เช้าเลย จะทำน้ำพริกนรกกากหมูนะคะรอบนี้มีนรกกากหมูนะคะใครสนใจน้ำพริกยายดอกไม้ก็แอดไลน์มาได้นะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง สาม หก ห้านะคะ ยายทานเยอะๆนะคะพี่หนึ่งทำกับข้าวเก่งขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายคุณหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
คุณยายทานน่าอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะกำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ แฟนๆทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกพวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตา แฟนจ๊ะแฟนจ๋าที่กรุณาพุ่มพวง เพราะเพราะร้องอะ อยากจะไปไมค์ทองคำนะเนี่ย แต่ว่าไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนยายเพราะนะคะ <laughs> อยากจะไปไมค์ทองคำแต่ว่าไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนยายไง สวัสดี เอาข้าวอีกไหม พอ อิ่มนะจ๊ะคุณยายคุณยายอิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน มะม่วงนี่กินอีกไหม ยายอิ่มแล้วเดี๋ยวยายให้พรทุกคนนะจ๊ะเดี๋ยวรอรับพรจากยายกันก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋าสวัสดีจ้าคุณยายดอกไม้พี่หนึ่งด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะเช้าวันนี้ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะจ๊ะดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ
ให้ทำมาค้าขึ้นกันนะให้ร่ำให้รวยนะให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขให้ทำมาค้าขึ้นให้รุ่งเรืองให้ร่ำรวย ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีความอยู่ดีกินดีบุญมั่นขวัญยืนตลอดไปพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไปทั้งลูกหญิงลูกชายหลานหญิงหลานชายขอให้เจริญ เจริญเจริญก้าวหน้าต่อไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่าให้ขัดข้องให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาจะซื้อข้าวขายของให้ซื้อง่ายขายดีทั้งปีทั้งเดือนอย่าให้ขัดข้องให้ได้เงินได้ทองให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทุกวันนี้จะโอ้ให้บุญมั่นขวัญยืนอายุยืนยาวเป็นร้อยปี
สาธุจ้า
ดีกินดีหายโรคหายภัยให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่มตลอดไปพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไปขอให้ลูกหญิงลูกชายหลานหญิงหลานชายขอให้เจริญ เจริญเจริญก้าวหน้าต่อไป
สาธุบ๊ายบายค่ะ
ให้โชคดีนะคะ โชคดีทุกคนนะคะ ให้ร่ำให้รวย
ให้ยายกินมะม่วงก่อน <laughs> ยายรักทุกคนค่ะ
ยายรักทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณยายสาธุขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาติดตามนะจ๊ะขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้ะ
โชคดีทุกคน
ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆนะจ๊ะ
ร่ำรวยทุกคน
ร่ำรวยทุกคนเหรอ งวดนี้จะบอกหวยอีกไหมเนี่ย ฮะ
หวยไม่รู้จะบอกใครนะ
ไม่รู้จะบอกไงแล้ว เลขนั้นกันแล้วเลขนี้กันแล้ว
ก็ได้นะสิ
<laughs>
ไปแล้วกินยา
ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ยายบอกไปกินยาก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ